สวัสดีค่ะ เจนนะคะ ช่อง Jenny พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวนะคะ ค่ะ เจนนะคะเป็นคนอุดร อายุ 34 ย่าง 35 ปีค่ะ ก็เพิ่งมาหัดทำ YouTube ครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มากับคุณยาย แล้วก็ลูกๆค่ะ พากันกำลังทำสวนกันอยู่ข้างหลังนะคะ ว่าจะปลูกผักกันนะคะ แล้วก็ แรงบันดาลใจที่มาทำ YouTube นะคะ อยากมาพูดถึงแรงบันดาลใจก็ พอดีน่ะ ที่จริงเริ่มทำ YouTube ตั้งนานแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงเป็นจริงเป็นจัง ทำได้ YouTube มา 6 ปีแล้ว แล้วทีเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้จะมาทำเป็นจริงเป็นจังอะนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเราชอบนะคะ ชอบในทางทำอาหาร แล้วก็เรามีสูตรอาหารที่ว่าเราคิดว่ามันอร่อยนะคะ เจนกินแล้วอะมันแซ่บอะนะคะ ก็เลยอยากมาบอกต่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองเฮ็ดหรือว่าแบ่งปันสูตรแล้วก็ความรู้อะนะคะ ของตัวเองที่ตัวเองมีอยู่ เผื่อใครสนใจนะคะ อยากจะทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างเจนเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเป็นคนชอบกินชอบชิมอะนะคะ แล้วก็ชอบเที่ยว แล้วก็แบบ ก็เลยอยากเอาสูตรดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้แบบลองกินลองทำดูอะนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็เพื่อให้เจนเนี่ยมีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปให้ออกมาได้ดี เจนเพิ่งหัดทำ YouTube ใหม่ ถ้าทำแล้วมันแบบว่ามันตัดต่อยังไม่ดี ยังไงก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งหัดทำใหม่จริงๆ ตัดต่อยังไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> ตัดต่อยังไม่เป็น บางทีเราคุยกล้องอย่างเงี้ย ก็มีเขินๆตัวเองบ้างอะนะคะ เขินๆตัวเอง พอเป็นคนอีสานนะคะ เป็นคนอุดรนะคะ ก็จะเอาสูตรวิธีทำกับข้าวหลายๆแบบ แม้กระทั่งกับข้าวฝรั่ง อาหารอีสาน อาหารไทยอะนะคะ ที่เราทำเป็น ก็จะเอามาแบ่งปันสูตรตรงนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ก็เจนมาอยู่ ตอนนี้เจนเป็นคนอุดรนะคะ ก็คือมาอยู่ที่สวีเดน มาอยู่ที่สวีเดน 10 กว่าปีแล้วค่ะ มาอยู่แล้วก็มีครอบครัวที่นี่ ก็ช่วงนี้โรคโควิด <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เลยว่ามันเหงาๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำ YouTube เลยก็ยังได้พูดคุยได้อะไร ได้แบ่งปันความรู้ หนึ่งเราทำกับข้าวทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าสูตรของเรามันอร่อยนะคะ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้กินได้ชิมดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้เอาวิวสวยๆของประเทศสวีเดนมาฝากด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาชม เวลาเราไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย เจนก็เดี๋ยวก็จะโพสต์ให้ดูนะคะว่าสวีเดนมันเป็นแบบไหน เผื่อใครๆก็แบบ ก็จะได้บอกมันก็สวยคนละแบบอะนะคะ การซื้อของของเขาก็ซื้อแล้วเขาไม่ใส่ถุงยางนะคะ ถ้าถุงเขาก็จะซื้อเอา เขาก็จะใส่เป็นถุงกระดาษเอาเวลาเราไปซื้อของอะค่ะ โอเคนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร <laughs> แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ